สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูแคคตัสเนาะเราไม่ได้มาดูแคคตัสนานมากแล้วมัวแต่ไปทำบอนสีอยู่นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับ ทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรอัปเดตเราแค่ทำเพิ่มจากเดิม ซึ่งเป็นไม้เมล็ด แล้วก็พวกแม่พันธุ์ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ แม่พันธุ์พวกนี้พยายามจะไม่ทำอะไรกับมันนะครับ ก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะโตมีดงมีดอก แล้วก็ได้ลูกได้หลานได้ไม้เมล็ดของมันมานะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมมากจริง ๆนะครับ ก็เลยไม่อยากทำคลิปเพราะว่ามันมันไม่มีอะไรพัฒนามากกว่าเดิมเนาะแต่วันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาให้ดูว่าอิลูสมุต้นที่ทุกคนชอบนะครับ มันเป็นอิลูสมุดอกออกสีขาวๆชมพูอ่อนแล้วก็เป็นขีดชมพูเข้มนะครับ ตัวนี้นะ ตอนนี้คือผสมไปหลายฝักแล้วแล้วมันก็ติดฝักแล้วฝักก็สุกขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีแบ่งในเพจเนาะเพจเพจ Pocky Cactus Artist เหมือนเดิมนะครับ ส่วนสามต้นนี้เดี๋ยวต้องส่งไปสิงคโปร์นะครับสามต้นนี้มีคน F ไปเรียบร้อยแล้ว เหลือต้นหนึ่งนะครับอู้ดอกสีชมพูน่ารักจังเลย นี่ ก็เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมจริงๆ ทุกอย่างยังตั้งอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็ฝักสุกแล้วตัวนี้เอาดอกสีขาวใส่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นดอกสีชมพูเข้ม มีฝักแล้วเหมือนกันดีใจมาก เดี๋ยวจะเก็บไว้เพาะบางส่วนเนาะ แล้วก็บางส่วนก็อาจจะต้องแบ่งขายบ้าง เพราะเพาะเองก็คงไม่ไหว คงต้องมีรายได้เข้ามาในเพจบ้างอะไรบ้าง <laughs> พวกนี้ก็จะเป็นพวกแซมเพอร์วิวีเหมือนเดิมครับ น้องโตขึ้นนะครับ แล้วก็น้องมีชั้นมีอะไรขึ้นเนี่ยเริ่มมีอีกชั้นนึงโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ พวกเซติเกล่าต่างๆ ก็มีดอกไปแล้วรอบนึงไม่รู้ติดหรือเปล่า เนาะ พวกนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมจริงๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ก็คิดถึงแหละก็เลยแวะเข้ามานะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูไม้เมล็ดกันดีกว่าว่าไม้เมล็ดที่ทำไว้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมาในส่วนของเอ่อไม้เมล็ดที่เพิ่งแยกไปนะครับ พวกนี้ก็จะมีขนนกคามิเน่แล้วก็พวกไม้ที่เราชอบก็คือแซมเพอร์วิวีเซติเกล่าแล้วก็จะมีตัวหนึ่งก็คือบรูเนียนานะครับ แล้วก็ยูรุสมุแล้วก็มีซูเปอร์บาร์นะครับ ก็มีไม่เยอะมีแค่นี้นะครับ มีสองสามสี่ห้าชนิดประมาณนี้ เฮ้ย อันนี้ น้อง น่าจะโดน โดนตัวอะไรแอบขุดไป มันก็จะมีพวกหอยทงหอยทากอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาบ้างหรือไม่ก็โดน โดนน้ำนะครับ หยดน้ำ ฝนอาจจะสาเอ้ย แต่ไม่น่าจะใช่แล้วแหละ น่าจะมีตัวอะไรมาขุดแล้วแหละเนี่ย โอ้โห ศัตรูพืชอีกแล้ว เดี๋ยวต้องเอาขนมให้กิน ต้องเอาขนมให้กินแล้ว อย่างนี้ ไว้ไม่ได้ <laughs> ก็มีบ้างนะครับ พวกศัตรูพืชเพราะเราไม่ค่อยได้ใช้สารเคมีครับ ก็จะต้องปลูกปลูกไป อ่ะ ประมาณนี้ โอเค ได้อยู่ เนี่ยมันลื้อมาหมดเลยอ่ะ โหย หงุดหงิด หงุดหงิด เดี๋ยวมาทำ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จจะทำคลิปแล้วเดี๋ยวจะมาปลูก เนี่ยก็จะมีโตนิดนึงอ่ะตัวนี้จะเป็น เอ่อ ซูเปอร์บาร์นะครับ Mammillaria hahniana ฟอซูเปอร์บาร์นะครับ นี่ตัวนี้ขนมันยังไม่ออกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันยังเล็กอยู่นะครับ แต่เริ่มมีขนออกมาแล้วเนาะ นี่แหละซูเปอร์บาร์ซูเปอร์บาร์ตอนเล็กๆนะครับ เป็นอย่างนี้นะ ถ้าเกิดใครไม่เคยเห็นนะครับ มันจะเหมือนไม้ทั่วไปเลย ซึ่งเราแยกไม่ออกหรอก เนี่ย ก็จะมีอาบิลานาต้าด้วยนะครับ อือหือ อันนี้ก็ขนนก อันนี้เป็นชุดหลังที่เราเพิ่งแยกได้สองพอร์ต แล้วเราก็ขี้เกียจแล้วเดี๋ยวเราค่อยแยกใหม่ <laughs> มีอีกหลายชุดขนนก แต่เดี๋ยวดูชุดนี้ก่อนว่ามันเหมาะแก่การเสียเวลาในการแยกหรือเปล่า เฮ้ย แต่ก็โอเคอยู่นะ นี่เห็นไหม ขนดีอยู่นะเนี่ย เฮ้ย มันเขี้ยว หน้าบีบ <laughs> โอเค มา ก็ดูไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นเซติเกราครับ ตอนเล็กๆไม่ได้เขียนป้ายไว้ แต่เดี๋ยวโตมาก็รู้ครับว่าเป็นตัวอะไรเนาะ คือที่ไม่เขียนป้ายเนี่ย ไม่ได้ขี้เกียจหรืออะไรนะ เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่ว่าถ้าเราไม่เขียนป้ายเราจะไม่ขาย เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันตัวอะไร เราก็เลยแบบพยายามเหมือน เหมือนดัดนิสัยตัวเองว่าชอบขายชอบขายอะไรเงี้ย เราก็แบบไม่ขาย เราจะต้องเก็บจนกว่ามันจะโตจนกว่ามันจะเป็นตัวอะไร แล้วเรามั่นใจแล้วถึงค่อยขายอะไรประมาณนั้น ไม่งั้นไม้ไม่ทันได้โตหรอกขายหมด อืม นี่ อันนี้ก็เซติเกล่าตอนเล็กๆมันจะขี้เหร่ไม่สวยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตอลิเทโรนะครับลิเทโร อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ ที่เพาะ นี่ลิเทโรเอาไว้ใช้ ไม่ได้ขายลิเทโร เฮ้ย อันนี้ก็โดนรื้อ ไม่ได้เข้ามาหลายวันโดนรื้อ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน มองไม่เห็นกันใช่ไหม มัน มันมองไม่เห็นครับ มันมืดๆ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นอาบิลานาต้าครับ ดูจากหนามแล้ว ตัวนี้จะเป็น rainbow นะครับ rainbow rainbow ต้องอาบอาบแดดนะ แต่ช่วงนี้ที่ใต้ไม่ค่อยมีแดดครับ ฝนตกทุกวันเลย rainbow นี่ก็ rainbow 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 ตัวนี้จะเป็นเอ่อเฮเรเร่ นี่ Mammillaria เฮเรเร่ เฮเรเร่อืมเฮเรเร่เออ นี่ประมาณนี้ <laughs> ทุกคนชอบไม่ออกเสียงเฮเรเร่นะ สุดแล้วทุกคน คือทำกันคนสองคนเนี่ยมันก็แยกได้ประมาณนี้แหละ อันนี้พวกฝั่งนี้จะเป็นขนนกเหลืองกับพวกเออเป็นอะไรนะจำชื่อไม่ได้เลยนะ ชื่อเอียงว่ะ เดี๋ยว ลืม ชื่ออะไรเลยวะกิสเล่กับเอ่อที่คล้ายๆกิสเล่อีกตัวหนึ่งอะ เดี๋ยว นึกไม่ออกจะไม่จะไม่ลงจากคลิปนี้ ทุกคนช่วยนึกหน่อยเร็ว ถ้านึกไม่ออกจะไม่ลงจากคลิปนี้ ที่คล้ายๆกิสกับกิสเล่ครับ กาซีไอ เออ นั่นลงได้ละ นี่ครับ กาซีไอด้วย อะไรด้วย ก็จะมาเช็ครายละเอียดพวกต่างๆ ก่อนประมาณอาทิตย์ละครั้งถึงสองครั้งนะครับ พวกนี้เนาะ ไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่ เพราะมันยังเล็ก ส่วนอันนี้ก็คือไม้ที่อยู่บนตอกราฟเนาะ หักลงมาเอามาตากแห้ง เดี๋ยวจะจะเอาลงล่อล่อรากนะครับ จะเอาลงลงดินนะครับ เพราะว่าจะพยายามไม่ทำไม้กราฟแล้ว ไม่ชอบไม้กราฟ หลังๆเบื่อไม้กราฟก็เลยไม่ทำครับ คิดว่าทุกคนก็คงชอบไม้รากมากกว่า ก็เลย เออ เดี๋ยวทำไม้ไม้ไม้รากดีกว่า อย่างเงี้ย พวกนี้ก็จะเป็นไม้ใบที่เก็บไว้เลี้ยงดูเล่นครับ ประมาณนั้น ก็สวยดีน่ารักดี เนาะ ไม้ใบ พวกนี้ก็จะเป็นต้นแม่ที่ใช้มาประมาณ สามสี่ ปีแล้วครับ ซึ่งมันนานมากแล้ว ถึงแก่เวลาที่จะต้องเปลี่ยนรุ่นแม่ใหม่แล้วนะครับ ดูดิ เวอะหวะไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องต้องเปลี่ยนแล้วแหละ ต้องเปลี่ยนรุ่นแล้ว ตัวนี้ก็คงต้องไปพักผ่อนได้แล้ว <laughs> พักผ่อนยาวๆนะครับ พวกนี้เป็นไม้กราฟ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกยิม ยิมพวกนี้เป็นยิมที่ เอ่อ รอมันกัดสีเสร็จเฉยๆ ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถาง ยังไม่ได้เปลี่ยนดิน ยังไม่ได้ตัดแต่งรากอะไร แต่คือแบบมันรอมันกัดสีเสร็จจริงๆ คือสีสดมากครับทุกคนเห็นไหม สีสดมากๆเลย อันนี้คือยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนจริงๆ คือไม่ว่าง ทำไม่ทัน <laughs> ทำไม่ทันจริงๆ นี่ยิม ก็ปลูกไปงั้นแหละครับยิม หลายๆคนในเพจนี้ก็คงในช่องนี้ก็คงดูแต่แมมเนาะ แต่ก็อาจจะมีติดไว้บ้าง ทำไว้หลายๆหน้ามันก็ดีกว่านะครับ ดูไปดูมามันก็เพลินดีครับ มันมีหลาย หลายสีให้ให้ดูให้ลุ้นดี ก็สนุกดี ฝั่งนี้มันก็ยิม นี่ประมาณนี้ ก็อัปเดตเหมือนเดิม เหมือนเดิมจริงๆ คือไม่มีอะไรที่ไม่ทำคลิปเนี่ย เพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนเดิม ก็เลยเลือกที่จะไม่ทำนะครับ ตัวนี้เก็บไว้ตั้งแม่นะครับ คัดแต่สีที่มันแบบสวยๆ สีที่มันสวยๆรวยๆ <laughs> สวยๆรวยๆ ราคาไม่ต้องไปสนใจนะครับ เป็นราคา เป็นราคาเก่านะครับ ไม่ ไม่ขายนะครับ ชุดนี้ไม่ขายนะ ชุดนี้เก็บ นี่เราดูอนาคตแล้วกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่ต้นนี้สวยมาก นี่น้องคนนี้แหละรักมากสุดเลย อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ไร้สาระมากๆ แล้วก็คือก็มาอัปเดตให้ดูแหละว่ามันเป็นอะไรประมาณไหน เราพยายามจะทำไม้เมล็ดเนาะ อยากมีไม้เมล็ด ไม่อยากทำไม้กราฟแล้ว อืม ก็พยายามจะเอาไม้เมล็ดให้เต็มทั้งโรงเรือนเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าอีกประมาณ สามสี่ เดือนข้างหน้านะครับ ไม้เมล็ดจะจะเต็มไหมนะครับ